ปลอนี่เป็นแฟนฟิกนิยายไทยที่ผมเขียนขึ้นเอง ตอนที่1หนังแบทแมน ณ จักรวาล DC แสนสุขสำหรับผู้อยากตายอะนะ เมืองก็อตแทมเวลาตี 5คฤหาสน์หรูหราหมาเห่าชายเจ้าของบ้านวัย 21 ปีสบถดังลั่น โคตรเหี้ย ลูนินเคนอนั่งท่าไขว่ห้างมือซ้ายถือแก้วกาแฟนิ้วชี้มือขวาชี้ไปยังภาพหน้าจอภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ที่กำลังเล่นอยู่ แบทแมนมีเซ็กกับฮาร์ลีย์ควิน แบทแมนยกรถบรรทุกทั้งคันด้วยมือเปล่า แบทแมนโดนโจ๊กเกอร์ทรมานโดยการฟาดไข่ แบทแมน NTR เมียซูเปอร์แมน แบทแมนทำแฟนลูกชายท้องแล้วหนี แบทแมนถูกข่มขืน แบทแมนใช้ปืนบาซูก้าเป็นอาวุธพิทักษ์โลก กูดูหนังเฮ่ไรวะเนี่ย เนื้อเรื่องอย่างกากเน้นโชว์ตูดเน้นโชว์นมแบทแมนโคตรเทพแถมตีความว่าแบทแมนมาจากต่างมิติวอต กูอยากเห็นหน้าผู้สร้างหนังแบทแมนนับ 30 เรื่องนี้จริงๆ เอาบัสไม่มีหนังแบทแมนที่ดีกว่านี้แล้วเหรอ เอาแบบเน้นเนื้อเรื่องมันๆนะมีไหม ชายหัวล้านผู้เป็นพ่อบ้านวัยกลางคนประจำตระกูลเคนอ โค้งตัวเล็กน้อยวางถาดอาหารว่างลงข้างกายนายน้อย ก่อนเดินไปหยิบแผ่นซีดีหนังแบทแมนอีกเรื่องมาส่งให้นายน้อยลูนินรับไปตรวจดู ผมยินดีนำเสนอหนังเรื่องรักว้าวุ่นแบทแมนแอนโจ๊กเกอร์เลื่อนฉายไม่มีกำหนดผู้กำกับถูกโจ๊กเกอร์ยิงไข่ตายเมื่อสัปดาห์ก่อน หลังโจ๊กเกอร์เจ้าชายแห่งอาชญากรรมตัวจริงเห็นตัวอย่างแรกของหนัง มันต้องสมจริงมากครับนายน้อยขนาดโจ๊กเกอร์ตัวจริงยังดูหนังเรื่องนี้ ภาพโปรโมทคือโจ๊กเกอร์ตัวเล็กน่ารักถูกแบทแมนกล้ามโตจับใส่กุญแจมือล็อกไว้กับหัวเตียง เป็นกูก็ยิงผู้กำกับทิ้งเหมือนกัน แค่เห็นชื่อเรื่องและภาพโปรโมท หนังเรื่องนี้หาดูได้ยากสุดๆครับ ระดับเรทอามันแน่นอนยอดผู้กำกับหลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหนังเรื่องนี้คือที่สุดของหนังฮีโร่ยุคนี้ และไว้อาลัยแด่ผู้กำกับหนังเขาช่างกล้าหาญสร้างฉากแบทแมนจูบกับโจ๊กเกอร์ อาเมน ลูนินถึงกับนวดขมับผู้กำกับหนังโลกนี้มันมีกระบวนการความคิดยังไงกันวะ สร้างหนังที่สามารถทำให้คนดูจบแล้วคิดฆ่าตัวตาย เพื่อลบฉากหนังนั้นทิ้งจากหัวสมอง กูขอโทษ เปิดหนังนั้นเลยเอาบัส ฉากเปิดมาพระเอกหนุ่มบทแบทแมนกล้ามโตถูกค้างคาวกัดกลางวันแสกๆขณะออกไปวิ่งโชว์กล้ามรอบเมือง หลังจากนั้นจึงมีพลังค้างคาวไม่นานพ่อถูกโจรยิงตายพร้อมสั่งเสียให้เขาเป็นฮีโร่ ว้าว แปลกใหม่มากเลย เอาบัสถึงกับเช็ดน้ำตาต่อฉากการตายพ่อแบทแมน ลูนินนั่งเงียบๆตาจะหลับแล้วเศร้ามากเลยแบทแมนพ่องมึงตาย หนังความยาว 3 ชั่วโมง ลูนินหลับตั้งแต่ 30 นาทีแรกรู้ตัวอีกทีถึงฉากแบทแมนแต่งงานกับโจ๊กเกอร์ จบบริบูรณ์ มันเป็นหนังยอดเยี่ยมมากครับนายน้อย ผมหยุดน้ำตาไม่ได้มันไหลไม่หยุด โอ้ยอยากบ้าตายตั้งแต่เขาเข้ามาอยู่รวมโลกนี้ 7 ปีพยายามใช้ชีวิตสงบสุขมีเงินพ่อแม่โคตรรวยให้ใช้เล่นวันวันดูหนังฟังเพลงไม่เคยคิดเล็กคิดน้อยต่ออุตสาหกรรมภาพยนตร์โลก DC เพราะยังไงซะนอกจากหนังแบทแมนไตรภาคของผู้กำกับคริสโตเฟอร์โนแลนชาติเก่าเขาแล้ว ลูนินแทบไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับจักรวาล DC มากนักแต่วันนี้ลูนินจะไม่ทน แบทแมนฮีโร่วัยเด็กเขามันต้องเท่ดีวะเขาจะสร้างหนังฮีโร่สุด dark แสดงให้พวกคนโลกนี้ดู ฮีโร่เป็นเช่นไรเทียบกับหนังแบทแมนโลกนี้มันคือขยะเอาบัสฉันตัดสินใจแล้วลูนินลุกขึ้นยืนในตาสีดำเขาจ้องมองภาพโจ๊กเกอร์หลายเวอร์ชั่นบนกล่องซีดี อะไรหรือครับนายน้อยท่านอยากจัดปาร์ตี้ไม่เอาบัสฉันจะสร้างหนังฮีโร่แบทแมนของตัวเองใบหน้าคมเข้มเขาขยับขึ้นลงพยายามฉีกยิ้มให้มากที่สุดเท่าจะทำได้แต่มันก็ไม่กว้างพอเท่าโจ๊กเกอร์ตัวจริงโลกนี้ อ๋ออย่าว่างี้ว่างั้นเลยนะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำแบทแมนโลกนี้แต่งชุดแบบไหน มีวายร้ายกี่คนเหตุการณ์สำคัญต่างๆถ้ามีคนเดินมาถามข่าวเมืองก็อตแทมจากผมผมขอตอบสองคำว่าไม่รู้ไม่รู้ อ๋อให้ผมจ้างผู้กำกับและทีมเขียนบทเลยไหมครับ ไม่ต้องฉันกำกับและเขียนบทเองคุณแค่ไปเตรียมอุปกรณ์ถ่ายทำให้ผมกับประกาศหาคนแสดงก็พอเงินไม่ใช่ปัญหา200 ล้านในบัญชีฉันพร้อมนุน ครับนายน้อยเอาบาสรับคำสั่งแล้วกระทำการทันทีด้านลูนินนำกระดาษปากกาจำนวนมากเข้าห้องโถงประตูล็อกจากข้างในปิดกั้นตัวเองสำหรับเขียนบทหนังแบทแมนและสเก็ตภาพรูปลักษณ์อุปกรณ์ต่างๆตื่นกินเขียนบททบทวนเนื้อหาข้อมูลโลกนี้วนกิจวัตรเดิมๆเป็นอย่างนี้ทั้งเดือน ความตั้งใจสร้างหนังแบทแมนไตรภาคช่างยากเย็นมีหลายสิ่งเขาต้องปรับแก้ไขเช่นตัวละครบรูซเวนโลกนี้มีตระกูลเวนอยู่จึงต้องเขียนสมมุติตัวละครชื่ออาเธอร์เคนอแทนกำหนดค่าเริ่มต้นใหม่เกือบหมดหลายองค์ประกอบไม่เหมือนกันมาก หลังจากพิจารณากว่าสัปดาห์ลูนินตัดสินใจหั่นหนังภาคแรกออกไปก่อนเนื่องจากเนื้อหาประเด็นตระกูลเวนเยอะเกินถ้าแก้คงนานไม่ทันใจวัยรุ่นอีกอย่างคนโลกนี้รู้จักแบทแมนแทบทุกคน ส่วนตัวภาค 3มันดูฝืนเล่าเกินไปหากลูนินคิดสร้างโดยไม่ปูพื้นฐานอะไรไว้ก่อน ผลสรุปลูนินจึงเขียนบทหนังแบทแมนภาค 2 อัศวินรัตติกาลเป็นเรื่องแรกของไตรภาคระบุเป็นแนวซูเปอร์ฮีโร่อาชญากรรมระทึกขวัญเนื้อหาของแบทแมนอัศวินรัตติกาลภาคนี้จะเป็นการเผชิญหน้ากันของแบทแมนและโจ๊กเกอร์อาชญากรสมองใสที่ทำให้ชาวเมืองก็อตแทมต้องหวาดกลัว จุดประเด็นสำคัญมีทั้งหมด 7 บทไล่ตั้งแต่ฉากเปิดหนังยันแผนสุดท้ายโจ๊กเกอร์มันต้องมีชั้นเชิงวางแผนถ่ายทำ ชาติก่อนหนังเรื่องนี้มีความยาว 2 ชั่วโมง 32 นาทีลูนินแสยะยิ้มเขียนฉากหนังเพิ่มเติมที่ไม่มีในต้นฉบับกะเอาความสนุกเข้าว่าเพิ่มฉากตัวตลกมากขึ้นผลออกมาเป็นความยาวหนังเกือบ 3 ชั่วโมง 10 นาทีระยะเวลาถ่ายทำประมาณ 5 เดือนงบสร้าง 190-200 ล้านดอลลาร์ มันต้องสนุกมากแน่ๆลูนินพูดกับตัวเองก่อนเผลอหลับคาโต๊ะทำงาน หารู้ไม่เนื้อหาแต่งพวกนี้แหละจะชักความบรรลัยมาหาเขา